ตอนนี้เราอยู่กันที่
นครปฐ
นครป ฐม
มค่ะ
ค่ะที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องร้านอร่อยและสตรีทฟู้ดมากๆ
สตรีทฟู้ด
แล้วก็บรรยากาศวันนี้นะคะน้องมิ้งแดดร่มลมตกเป็นใจมากๆเรา
ค่ะ ลมดีมาก
ใช่เรามีหนึ่งร้านที่เรียกได้ว่ามาแล้วต้องมาลองพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยค่ะ
ค่ะ
นั่นก็คือร้านระฆังทองน้ำปลาหวานนะ
ใช่แล้วค่ะร้านนี้ถือว่าเป็นตำนานความอร่อยของนครปฐมเลยนะพี่แนนนี่เราบอกเลยว่าเข้ามาที่ตลาดนะคะร้านเขาอยู่ร้านแรกเลยทุกคนก็คือมาง่ายมากจริงๆนะคะแล้วบอกเลยนะว่าต่อคิวยาวมากที่นี่นะ
และไม่ว่าเราจะไปชิมของอร่อยร้านไหนจังหวัดไหนนะคะเราจะมีข่าวสารดีๆมาฝากทุกคนเสมอเหมือนธนาคารออมสินค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะธนาคารออมสินมีสินเชื่อธนาคารประชาชน สินเชื่อเพื่อให้ทุกคนมีเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพ เสริมสภาพคล่องทั้งค่าใช้จ่าย และยังชำระหนี้สินอื่น ๆ ได้อีกด้วยค่ะ
ก็คือดีมากๆดีต่อใจสุดๆเลยค่ะทุกคนเพราะว่าดอกเบี้ยเขาคงที่1% ต่อเดือนโดยวงเงินกู้สูงสุดรายละ 200,000 บาทสามารถผ่อนได้นานสูงสุดถึง8ปีใครบ้างคะคุณสมบัติแบบไหนที่จะได้รับสินเชื่อดีๆแบบนี้ไป
ง่ายที่สุดเลยค่ะน้องมิงเพียงคุณเป็นคนที่มีอายุ
ค่ะ
20 ปีขึ้นไป เป็นผู้ประกอบการรายย่อย หรือผู้ที่มีรายได้ประจำมีที่อยู่ที่แน่นอน ผ่อนเบาๆ สบายๆ แบบนี้สามารถรีบยื่นเอกสารสมัครได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาได้เลยค่ะ
ก็คือแบบดีมากๆแล้วคุณสมบัติก็คือจริงๆง่ายเนาะก็คือแบบสามารถรีบยื่นเอกสารสมัครกันได้เลยนะคะตอนนี้ไปต่อคิวดีกว่าเพราะว่าคิวเริ่มยาวแล้ว
ใช่ คิวเริ่มยาวแล้วค่ะ
ค่ะตามไปดิตามไป
ไปค่ะ ว้าว นี่คือสิ่งที่เรารอคอย เอาเลยเหรอ <laughs>
เอาเลย ก็คือพร้อมแล้วเปิดมาพร้อมแล้วทางนี้พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว บอกก่อนว่าอันนี้
ค่ะ
คือน้ำปลาหวานของร้านระฆังทองค่ะ
ค่ะ
กระปุกนี้ 100 บาทน้องมิ้ง
จริงปะเนี่ยคือคุ้มมากทุกคน 100 บาท
คุ้มมาก คุ้มที่สุดค่ะ แค่อะไรนะกุ้
ตัวกุ้ง
งฝอยแล้วก็ตัวกุ้งแห้งก็คืออัดมาเต็มนะทุกคนอยากให้ดูนี่จ้าแบบนี้เลย
ค่ะ ขอเลยละกันทุกคน
อันนี้มะม่วงของวันนี้ก็คือ
อาวุธของเราวันนี้มะม่วงนะทุกคนอยากให้ดูน้ำปลาหวานที่นี่ยอมใจนะความกุ้งฝอยเอ่ยความแบบว่ากุ้งแห้งเอ่ยเยอะมาก นัวแซ่บมะม่วงเขาอร่อยนะก็คือมันเป็นมะม่วงเขียว3รสมะม่วงเขาแบบว่า
จ้ะ
เปรี้ยว หวานกำลังดีทุกคนเลยที่สำคัญนะคะพระเอกของเราเลยน้ำปลาหวานของร้านนี้ทุกคนมันรสชาติแบบกลมกล่อมมากหวานและเค็มกำลังดีก็คือเหมือนเขาใช้วัตถุดิบดีที่นี่เขาก็คือแบบน้ำตาลเขาก็ใช้น้ำตาลจากมะพร้าวแล้วกุ้งฝอยกุ้งสับก็คือให้มาเยอะมากต่อ
จ้ะ แล้วนอกจากตัวน้ำปลาหวานที่เป็น
ค่ะ
signature แล้วเขาก็ยังมีกะปิแห้งอันนี้นะคะ
ค่ะ กะปิ
กะปิโว แล้วก็กะปิเปียกนะคะพี่แนนนี่ขอชิมกะปิแห้งก่อนเลยจ้ะจ้วงลงไป
ค่ะไปเลยน้องขอชิมเป็นไอ้นี่ละกันกะปิเปียกโอ้โหยอมใจความกุ้งแห้งทุกคน
กะปิหอมมาก ไม่คาวเลยค่ะทุกคน
กะปิหอมจริง
หอมมาก
เขาบอกว่าร้านนี้ใช้กะปิอย่างดี น้องเขาก็เลยจะแบบกลิ่นหอมทุกคนมันนัวมากแล้วคือรสชาติคือมันแบบแซ่บจัดจ้าน
เล็งไว้ตั้งแต่แรกๆเลยก็คือตัวกะปิโหว่คือเขาทำจากตัวกะปิคลองโคนจากสมุทรสงครามแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวจากเพชรบุรี
ค่ะ ค่ะ ก็คือ
ก็คือ รวมของดีไว้ในกระปุกนี้ค่ะ
จิ๋วๆอย่างนี้ก็คือของดีแต่ละจังหวัดมารวมกัน
ใช่
ขอบคุณค่ะคุณพี่
ขอบคุณค่ะ
นี่คือมะม่วงเขียวสามรสทุกคนที่เรากินไปก็คือ
เขียวสามรส
ลูก
ไซส์นี้เลยนะคะ
ใช่อยากซื้อกลับไปทานที่บ้านนะที่นี่เขาก็ขายมะม่วงแยกเหมือนกันเขาก็คือขายเป็นลูกหรือว่าขายเป็นถุงทุกคนก็คือสามารถมาจับจองกันได้เลย
โอ้โหอร่อยสมคำล่ำลือจริงๆค่ะระฆังทองน้ำปลาหวานไม่ผิดหวังเลยกับการมาทานถึงที่นครปฐม
ค่ะ ใช่แล้ว
อย่าลืมนะคะใครที่สนใจสินเชื่อธนาคารประชาชนสินเชื่อเพื่อให้ทุกคนมีเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพเสริมสภาพคล่องทั้งค่าใช้จ่ายและยังชำระหนี้สินอื่นๆได้อีกด้วยค่ะ
ถ้าใครนะคะต้องการเงินหมุนเวียนไว้ใช้จ่ายอย่าลืมสินเชื่อธนาคารประชาชนจากธนาคารออมสินโดยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือ GSB Contact Center กด 1115 โทรไปสอบถามข้อมูลกันได้เลยค่ะ
เราแจกพิกัดความอร่อยกันอีกครั้งไหมคะน้องมิ้ง
ค่ะร้านนี้นะคะระฆังทองน้ำปลาหวานมาง่ายมากอยู่แค่นี้เองนะคะตลาดเย็นองค์พระปฐมเจดีย์ที่จังหวัดนครปฐมมาง่ายมากร้านแรกเลยในตลาดค่ะ
โอ้โห ใช่แล้วค่ะ มาแล้วจ้ะพี่จอ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะทุกคนนี่ก็คือเราสั่งกลับบ้านเยอะมากพี่เนนนี่
อร่อยจนถึงขั้นต้องสั่งกลับบ้าน
ครั้งหน้านะเราสองคนนะคะจะพาคุณผู้ชมไปทานของอร่อยร้านไหนย่านไหนจังหวัดไหนอย่าลืมติดตามกันวันนี้เราสองคนขอตัวไปตี้มะม่วงต่อก่อนนะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะทุกคน
ไปเร็วๆกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน